วัสดี เพื่อนๆวันนี้ว่าก็มีสมุนไพรไทยมาแนะนำนะ ทุกคน เดี๋ยวว่าจะนอนแล้วง่วงสีมันเลยยาสีฟันใสใสสีชมพูเนื้อเจ สวัสดี เพื่อนๆวันนี้ว่าก็มีสมุนไพรไทย มาแนะนำนะ ขอไข่อยู่ใน ขอไข่อยู่ในลาว
จ้าทุกคน ล้างหน้าหน่อยเช้ามา เดี๋ยวล้างมือก่อนนะ นี่เคล็ดลับดีๆเอาสบู่ก้อนใส่ขวด ใส่แก้วใส่อะไรก็ได้มีรูเนาะเราจะใช้ก็ใส่น้ำแล้วก็เทแค่นี้ก็จะได้สบู่น้ำ แล้วมาก็ล้างหน้ากันหน่อย เราชอบล้างหน้าที่อ่างแบบนี้นะโค้ง ก๊อกมันโค้งดี โอ้ย ง่วงนอนจังเลยโอ้ยหน้าตาไม่ได้ล้างเลย โอ้ย โอ้ยมาไวทันใจมาเร็วมาก หนักมากเลยทุกคน ใจแบบนี้ โอ้ โห มาแบบนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย ง่วงนอนจังเลยโอ้ยหน้าตา
มึงดูสิน่ารักไหมล่ะเนี่ย เอาอะไรมาน่ารักไปกว่านี้อีกไม่มี
โอ้ย ง่วงนอนจังเลยโอ้ยหน้าตาไม่ได้ล้างเลย
สวัสดี เพื่อนๆวันนี้ว่าก็มีสมุนไพรไทยมาแนะนำ นะทุกคน
จ้า
อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นพุทราตรงกลางเป็นนม
ตีหนึ่งไอ้เขา
บอกเลยพริกที่มาเยอะกับความยำ
ใครไม่ชอบกินมาแบบนี้เลยทุกคน
จ้าทุกคน ล้างหน้าหน่อยเช้ามา ล้างมือก่อนนะ นี่เคล็ดลับดีๆเอาสบู่ก้อนใส่ขวด ใส่แก้วใส่อะไรก็ได้มีรูเนาะ เห็นไหมครับกระเบื้องก็สะอาดเอี่ยม แท่นคงแท่นครัว กาน้ำหยดเนี่ยมันก็จะมีขี้แมงส่งขี้แมงสาบเนาะไม่เกลี้ยง นี่ ขอบอกเลย พื้นครัวแท่นครัวนี่มันนี่ซักไปก่อนเลยรอบนึงขอ เรียกว่าใช้ จนคุ้มอ่ะใช้จนเหลือแค่นี้ทุกคนเห็นไหมกระเบื้องก็เลี่ยมไปด้วยเจอผงนู่นผงนี่นิดๆหน่อยๆนี่ความนิ่มของเขา
ก่อนนั้น ทุกวันโลกเป็นสีเทา เปลี่ยวเหงา เฝ้าแต่รอคอยเสมอ เธออยู่แห่งไหน เมื่อใจฉันพร่ำหาเธอ ใครจะเสนอ มอบใจและต้องการ ก่อนนั้น ฉันมีชีวิตเพื่อใคร คืนคมกัน ก่อนนั้น
ตรงไหนนี่มีทุกจุดนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สีน้ำตาลเนื้อไม้เนาะสีน้ำตาลเนื้อไม้แบบนี้ธรรมชาติ นี่ครับ เนี่ยเช็ดกระทงเช็ดกระทะเช็ดน้ำมันก่อนรอบแรกนะทุกคนมีประโยชน์นะจุสุดยอดผ้าแทนผ้าเนาะซับน้ำเวลาเราล้างมือล้าง